สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าร้าน US Group เซียงกงทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับร้าน US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะออยจะพาทุกท่านมาชมรถที่เพิ่งจะประกอบเสร็จใหม่ๆนะคะ เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ กับรถคันนี้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถ Fuso ปลาดุกค่ะลูกค้า วันนี้เราเอามาจัดโปรหน้าร้อนกันนะคะสำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาจัดโปรโมชั่นเย็นๆให้กับลูกค้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถ Fuso ปลาดุกค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้อยู่ที่ 240 แรงม้าค่ะลูกค้า เป็นรถสภาพสวยๆนางฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาชมรายละเอียดภายในหัวเก๋งกันนะคะ รถสภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นต้อนรับหน้าร้อนกันอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ฟังไม่ผิดนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังนางฟ้าขนาดนี้นะคะ ลูกค้า เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 350,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าพร้อมเอกสารอินวอยให้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกันกับคัสซีปลายเรียวค่ะ เป็นคัสซีเดิมๆนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ คัสซีวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นคัสซีสภาพเดิมๆเลยไม่มีสนิมเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานนะคะ หรือว่าไปทำกำไรนะคะออยก็แนะนำเลยค่ะ เป็นรถคันนี้เป็นรถสวยๆราคาถูกๆแบบนี้นะคะ เรานำมาจัดโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดลองขับก็ได้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้จอดรอลูกค้าอยู่ที่ US หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะเดี๋ยวขอพาชมรายละเอียดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ประกอบเสร็จยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังมีถุงมือช่างติดอยู่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ใครอยากมาทดลองขับก็เชิญได้เลยนะคะ รถคันนี้จอดรอลูกค้าอยู่ที่ US หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ